สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิวงานปาร์ตี้วันเกิดในเกมซากุระนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นงานปาร์ตี้วันเกิดในเกมซากุระธีมสีชมพูอ่อนขาวนะคะ ก็คือเป็นสีโปรดของแป้งเลยก็คือสีชมพูนั่นเอง สถานที่เนี่ยจะจัดอยู่ที่ริมทะเลในเกมนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับวัดเลย เป็นวัดญี่ปุ่นเนาะ คือเป็นบรรยากาศที่สวยมาก ยิ่งปรับให้เป็นตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นเนี่ยจะสวยเลยนะ เพราะว่าตอนกลางวันมันก็แบบแดดมันแรงเนาะ เราก็เลยปรับเป็นช่วง5 โมงเย็นนะคะทุกคน โซนแรกนะคะ โซนนี้ก็คือสวยที่สุดในงานเลยก็คือ โซนถ่ายรูปโซนเป่าเค้กนะคะ จะเขียนไว้ว่า Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะ จะมีเค้กอยู่2ก้อนน่ากินมากๆเลย ก็แบบเป็นเค้กคนในงานแล้วก็เค้กเจ้าของวันเกิดเนาะ มีลูกโป่งมีดอกไม้ประดับประดาสีชมพูสวยมากเนาะ มีสีทองด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะมีแบบ คือถ้าแบบงานวันเกิดไม่มีเสียงเต้นไม่มีเสียงเพลงก็คือ มันก็จะไม่ได้เนาะ ก็มีเปียโนเล่นได้จริง มีเสียงจริงนะคะ ตรงนี้ก็มีข้อความสีทองนะใหญ่ๆเลยเขียนว่า Happy Birthday เหมือนกัน ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้เนาะเนี่ย ตรงนี้ก็มีไฟสีทองทองระยิบระยับเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็วันเกิดก็น่าจะแบบเปิดเพลงหมอลำอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็หรูๆก็น่าจะแบบเปิดเพลงอังกฤษเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของแขกรับเชิญที่มานะคะ ที่หนึ่งก็จะมีอยู่4เก้าอี้เนาะ ก็มีแบบ 3-4 ล็อกมั้งนะคะทุกคน ผ้าม่านเนี่ยเราสามารถปิดได้นะ ปิดเปิดได้ปกติเลยเหมือนแบบกันยุงให้มันดูสวยขึ้น ข้างหลังก็มีคนมาย่างบาร์บีคิวแล้วนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของบาร์เทนเดอร์เนาะ บาร์เทนเดอร์ก็คือคนที่คอยชงเหล้านะคะ แบบทำไวน์อะไรอย่างนี้ในงานเนาะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วยนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าหรือไม่ก็คลิปต่อไปเนี่ย แป้งจะมาสอนทำน้ำมะพร้าวแบบนี้ให้นะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของคนรับแขกเหมือนกันเนาะ ก็จะมีไฟติดตรงเนี้ย คือสวยมากๆเลยอะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับ ID นะคะก็คือ ID 2 ID นี้เลยนะคะ ใครที่ใส่ 2 ID ไม่เป็นก็กลับไปดูที่ช่องแป้งได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้แป้งขอทุกคนคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้แป้งเนี่ยสอนทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ